สองหนึ่งมา ของ
ลมลม
ของเขามันง่ายกว่าไหม
ง่าย
เนอะ
ใครครับ
ไม่ง่ายนะ
ครับ
พวกผมเก่งต่างหาก
อ่าโอเคโอเคโอเค ได้ไปหนึ่งคะแนนอ่ะท่านที่สองเลยครับเรียนเชิญเลย
เรียนเชิญนะ ค่อยๆนะฮะ
สวัสดีครับ
ชอบวันนี้มากหันหลังครับเรียนเชิญหันหลังได้เลยนะใกล้ๆกันได้เลยนะครับ ท่านี้คือท่า
ดูผมดูผม
อย่าดูพี่เติ้ลนะ
ดูผม
อย่า
มองผม
อะไรเล่นเล่นเล่น
ท่าโบกรถ สาม สองหนึ่งมา ได้ปะ ให้เลยเหรอ ไม่ได้แกล้งเต้นใช่ไหม เอาได้ไปสองคะแนน
ขอบคุณครับ
อ่ะท่านที่สามครับเชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับว่าอะไรวะระวังนะสวัสดีครับผม
หันหลังเลยฮะโอ้ยสีเดียวกันด้วยนี่ตรง ซี ไอ มาก ท่านี้คือ ท่า นางงาม
เออ
อ่ามันต้องมาแล้วท่านางงามอ่ะ โอ้โห อย่างที่เขาเตรียมพร้อมอ่ะ
ไหนจะทำยังไงจะทำยังไง
เอานะสามสองหนึ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเตรียมกันปะ
เขาเตรียมกันปะ
เตรียมปะ ให้ไหม
ถ้าไม่รู้อ่ะ
ให้ไหม
จริงเหรอ
ได้ไปสามคะแนน เลิกเล่นดีกว่าชนะแล้ว เอาท่านที่สี่ครับเรียนเชิญ
เดี๋ยวค่อยๆนะ
มันง่ายเกินไปครับ
เติ้ลนี่เขาบอกว่ามันง่ายไปนะ
ดีครับ
ให้เขาให้เขาไปก่อน
อ่ะโอเค
มานี่มานี่
เฮ้ยอันนี้พี่ก็พอนึกออกว่าจะเป็นท่ายังไงท่านี้คือท่ารีบร้อน
ครับ
รีบร้อนเร่งแบบความเร็วอ่ะ
รีบร้อน อ่า
อ่ารีบร้อนแบบ hurry อ่ะ สาม
hurry hurry
สองหนึ่งมา
เฮ้ย เขาเตรียมกันปะ
เขาแอบดูปะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้เตรียมนะ
เขาแอบดูไหม
ไม่ได้เตรียม
ไม่เลยทำไมเสียงสูงกันมากเลยสองคนนี้
ไม่ได้เตรียมจริงๆครับพี่
โอเคโอเคโอเค
ได้ไปสี่คะแน
สี่
น
ขอบคุณคร
คะแนนั
บ
เขาเขาจะบอก five in a row เลยเหรอ
อ่ะไหนลองดูคนสุดท้ายสิ
ท่าสุดท้ายครับมา
ถ้าสมมติว่าคนสุดท้ายไม่ถูกคือแพ้เลยนะ
อ้าว สวัสดีครับไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเคโอเค
เลยเหรอ
โอ้
โอเคโอเค
อาหันหลังครับเชิญ
เอามานี่นี่
หันหลังหันหลังหันหลังโอเค ถ้า เธอคือหัวใจ เออสามเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขาเตรียมพร้อมอีกแล้วสองหนึ่งมา เฮ้ยเขาเก่งกันจริงอ่ะ
เก่งอะไรเขาน่าจะเก่งอะไร
เพราะฉะนั้นรับไป ห้าคะแนน เอางี้อยากเห็นเขาเล่นด้วยกันไหม